สวัสดีครับ เอ.เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆ เครื่องเสียงรากหญ้า สวัสดีไปยังพี่ๆ น้าๆ สายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตเป็นตัว power amp นะครับ ให้กับพี่ๆ น้าๆ ได้รับชมกันนะครับ สินค้าเข้าใหม่นะครับผม ในคลิปนี้ก็เป็นตัวของ Micro TEch นะครับ Micro TEch คลาส D Switching นะครับผม รหัส DL 15000 นะครับผม ตัวนี้น้ำหนักเบานะครับ เป็น Switching คลาส D นะครับ หน้าจอดิจิตอลสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ สำหรับพี่ๆ น้าๆ ท่านใดที่กำลังหา power amp เอาไปขับซับเบสนะครับผม 18 นิ้วข้างละ 2 นี้อิ่มๆ เหลือๆ เลยนะครับ นี่สภาพสวยๆ นะครับ มีเข้ามาเพิ่มเติมอีกหนึ่งแท่นนะฮะ น้ำหนักเบานะครับผม ตัวนี้น้ำหนักเพียง 6 กิโลกรัมนะครับ 6 กิโลนะครับ นี่ยกมือเดียวสบายนะครับผม ส่วนกำลังขับนะครับผม ตัวนี้ 1,500 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ 2,800 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะครับ นี่กำลังขับนี้สูงมากนะครับผม สำหรับ power แท่นนี้นะครับ 1,500 วัตต์ที่ 8 โอห์ม 2,800 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะครับ เพราะฉะนั้น power แท่นนี้นะครับผมสามารถดันเบส 18 นิ้วนะครับ ข้างละ 2 นี้ได้สบายนะครับ เหลือๆ อิ่มๆ เลยนะครับ สำหรับพี่ๆ น้าๆ ท่านใดที่กำลังหา power amp เอาไปขับซับเบสนะครับผม ตัวนี้นะ ตัว DL 15000 นะครับผม สภาพสวยๆ นะครับ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะครับผม สำหรับ power แท่นนี้เปิดราคาไว้ที่ 8,900 นะครับ ราคานี้สุดคุ้มนะครับผม กับการเอาไปขับเป็นซับเบส 18 นิ้วข้างละ 2 นะครับ อิ่มๆ เหลือๆ เลยนะครับ กำลังขับอยู่ที่ 1,500 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ 2,800 วัตต์ที่ 4 โอห์ม นี่ก็คือกำลังขับของตัว Micro TEch คลาส D รหัส DL 15000 แท่นนี้นะครับ กำลังขับแรงๆ นะครับผม ก็ทำการ test ให้กับน้าๆ ได้รับชมนะครับผม ให้กับพี่ๆ น้าๆ ได้รับชมกันนะครับ ใช้งานปกติไหมนะครับผม เผื่อมีน้าๆ ท่านใดที่กำลังหาใช้งานนะครับ การ on เครื่องก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ on เครื่องอยู่นะครับ นี่ อ่ะ ก็มาชมไปพร้อมๆ กันเลยนะครับผม ใช้งานได้ปกติไหมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาทำการ test ให้กับพี่ๆน้าๆได้รับชมกันนะครับตัวนี้ผมจะต่อเป็น sub bass นะครับผมตัว Micro TEch จะต่อเป็น sub bass นะครับตัวล่างจะทำเป็นกลางแหลมนะครับผมพี่ๆน้าๆมีหูฟังก็ใส่หูฟังด้วยนะครับ เนื่องจากมันเป็นความถี่ต่ำนะครับ อาจจะไม่ได้ยินเสียงเต็มที่นะครับ ถ้ามีหูฟังใส่ก็จะได้ยินเสียงเต็มที่นะครับผมเอาไปที่ Channel A ครับผม Channel ที่ 1 นะครับตัวนี้ Channel A นะครับผมนี่ Channel B ครับเดี๋ยวลองเปิดเสียงกลางแหลมด้วยตัวนี้เปิดเบาๆนะครับผมเปิดเบาๆนะครับกำลังขับเรื่อยๆเลยนะครับเอาไปขับ 18 นิ้วข้างละ2นี่สบายครับผมตัวนี้ประมาณนี้นะครับผม Channel A ใช้ได้ปกตินะครับผม Channel B โอเคครับผมก็นานาท่านใดหาใช้งานอยู่นะครับผม Power Amp Micro TEch Class D รหัส DL 15,000นะครับผมแท่นนี้เปิดราคาไว้ที่ 8,900 บาทนะครับราคานี้สุดคุ้มนะครับกับการไปทำเป็น sub bass 18 นิ้วข้างละ 2 อิ่มๆสบายนะครับ1,500 วัตต์ที่ 8 โอห์ม 2,800 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะครับ switching น้ำหนักเบาเพียง 6 กิโลกรัมนะครับผมยกมือเดียวสบายนะครับขับเบสแรงๆเลยนะครับผมสำหรับ power แท่นนี้นะครับเปิดราคาไว้ที่ 8,900 บาทนะครับ Micro TEch Class D DL 15,000นะครับสำหรับพี่ๆนาท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม เอ.เอ็น STudio AN Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า 0653364269สำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ